Hi กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับครูต้อมนะครับ เรายังคงอยู่ที่หน่วยที่1นะครับในเรื่องของตรรกศาสตร์นะครับ แต่วันนี้เราจะพูดถึงหัวข้อที่4นะครับก็คือการสร้างตารางค่าความจริงนะครับ ตารางค่าความจริงใช้เพื่ออะไรนะครับ ก็ใช้เพื่อแสดงค่าความจริงนะครับที่เป็นไปได้ทั้งหมดทุกกรณีนะครับของประพจน์เชิงเดี่ยวรวมไปถึงประพจน์เชิงประกอบก็ตาม แต่ส่วนใหญ่จะใช้กับประพจน์เชิงประกอบมากกว่า เนื่องจากว่าประพจน์เชิงเดี่ยวก็จะมีค่าความจริงแค่ 2 กรณีเท่านั้นถูกไหมครับ ก็คือไม่จริงหรือไม่ก็เท็จอย่างใดอย่างหนึ่งโอเคไหมครับ ทีนี้ประพจน์เชิงประกอบเนี่ยมันก็จะเกิดจากประพจน์เชิงเดี่ยวหลาย ๆ ตัว แล้วมาเชื่อมด้วยตัวเชื่อมประพจน์นะครับทำให้ค่าความจริงที่ได้เนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้หลายกรณีเห็นไหมครับ ตรงนี้สำหรับการสร้างตารางค่าความจริงนะครับจำนวนแถวของตารางเราสามารถหาได้จาก 2 ยกกำลัง n นะครับ n ก็จะเป็นจำนวนของประพจน์เชิงเดี่ยวที่อยู่ในประพจน์เชิงประกอบนั้นๆ โอเคไหมครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูที่มานะครับของการสร้างตารางค่าความจริงกันนะครับ กรณีแรกนะครับเราจะพูดถึงกรณีที่ประพจน์เชิงประกอบนั้นนะประกอบด้วยประพจน์เชิงเดี่ยว 2 ตัวโอเคไหมครับประพจน์เชิงเดี่ยวที่เราเจอบ่อยๆนะครับก็มักจะเป็นประพจน์ P แล้วก็ประพจน์ Q ใช่ไหม P เนี่ยก็จะสามารถมีค่าความจริงเป็นได้ทั้งจริงแล้วก็เท็จ Q ก็เช่นกันสามารถมีค่าความจริงเป็นได้ทั้งจริงหรือไม่ก็เท็จอย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะในที่นี้เรายังไม่ทราบค่าความจริงของประพจน์ P กับ Q ถูกไหมครับ ถ้านักเรียนดูจาก tree diagram ที่ครูลากบนสไลด์นะครับนักเรียนก็จะพบว่า จำนวนกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมี 4 กรณีถูกไหมครับ กรณีแรกก็คือจริงจริงจริงเท็จเท็จจริง และสุดท้ายก็คือเป็นเท็จเท็จนะครับ กรณีแรกก็คือ P เป็นจริง Q เป็นจริง กรณีที่ 2 ก็คือ P เป็นจริง Q เป็นเท็จ กรณีที่3นะครับก็คือ P เป็นเท็จ แล้วก็ Q เป็นจริง กรณีสุดท้ายก็คือทั้ง P และ Q เป็นเท็จทั้งคู่เห็นไหมครับ จากนั้นเราก็จะได้ตารางค่าความจริงของเราออกมา มีทั้งหมด 4 แถว ตรงนี้นะครับเป็นตารางค่าความจริงก็จะมีทั้งสิ้น4แถวนะครับสำหรับด้านบน P กับ Q ก็จะเป็นหัวตารางเห็นไหมครับ ถ้านึกถึงสูตรที่ให้ไปก่อนหน้านี้นะครับ2ยกกำลัง n กรณีนี้ประพจน์เชิงเดี่ยวมี2ตัวก็จะได้2ยกกำลัง2ก็มีค่าเท่ากับ4ก็จะเห็นว่าตารางของเราก็จะมีจำนวนแถวเท่ากับ4แถวเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกรณีที่ประพจน์เชิงประกอบของเราเนี่ยมีประพจน์เชิงเดี่ยวอยู่3ตัวเห็นไหมครับ หลักๆก็คือที่จะเจอบ่อยกรณีเป็นประพจน์เชิงเดี่ยว3ตัวก็คือ P Q แล้วก็ R โอเคไหมครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ P ก็สามารถเป็นจริงก็ได้เป็นเท็จก็ได้ Q ก็เช่นกันสามารถเป็นจริงหรือเท็จก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งเช่นกันโอเคไหมครับต่อมาประพจน์ R เองก็สามารถเป็นจริงหรือเท็จอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เช่นกันนะครับตรงนี้ เราก็ลากเป็น tree diagram ให้ดูเช่นกันนะครับ ถ้าเราลองเดาดูคร่าวๆเราก็จะพบว่ากรณีทั้งหมดก็น่าจะมีทั้งหมดกี่กรณีลูก ก็8กรณีใช่ไหม กรณีที่เกิดขึ้นก็จะมีอะไรบ้างครับ จริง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 เท็จจริงเท็จจริงจริงเท็จเท็จเท็จจริงจริงเท็จจริงเท็จเท็จเท็จจริงแล้วก็เท็จเท็จเท็จเห็นไหมครับก็ถ้าลองนับดูก็จะเป็น8กรณีเนาะอย่างที่เราเดาเอาไว้ก่อนหน้านี้เห็นไหมครับ จากนั้นนะครับทั้ง8กรณีนี้เราก็สามารถนำไปใส่ในตารางค่าความจริงของเราได้นะครับก็จะได้ตารางค่าความจริงที่มีทั้งหมด8แถวเห็นไหมครับสำหรับด้านบนก็ยังคงเป็นหัวตารางเช่นเดิมหัวตารางก็จะเป็นชื่อของประพจน์นั่นเองก็คือในที่นี้ก็เป็น P Q แล้วก็ R ย้อนกลับไปยังสูตรนะครับ2ยกกำลัง n ในที่นี้มีประพจน์เชิงเดี่ยว3ประพจน์ก็เป็น2ยกกำลัง3มีค่าเท่ากับ8ลองคิดเล่นๆนะครับถ้าประพจน์เชิงเดี่ยวของเราเนี่ยมันมี4ประพจน์อะลูก P Q R S จำนวนแถวของตารางของเราจะมีกี่แถวลูก ก็2ยกกำลัง4ก็ได้เท่าไหร่ครับ16แถวก็เยอะเนาะ ถ้าประพจน์เชิงเดี่ยวของเรามี5ตัวล่ะลูก5ประพจน์2ยกกำลัง5ได้เท่าไหร่32ลองเขียนตารางค่าความจริงกรณี5ประพจน์ดีไหม ก็เขียนได้แหละแต่ว่า น่าจะเป็นความคิดที่ไม่ดีเนาะน่าจะ โคตรเยอะเลยเนาะ เดี๋ยวทีนี้เราจะไปดูตัวอย่างของการสร้างตารางค่าความจริงกันนะครับตรงนี้
เราจะมาดูตัวอย่างการสร้างตารางค่าความจริงกันนะครับสำหรับคำชี้แจงของตัวอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าจงสร้างตารางค่าความจริงจากประพจน์ดังต่อไปนี้นะครับเราจะมาดูกันที่ข้อ1เลยเขาบอกว่า ในวงเล็บนะครับ P หรือ Q แล้วไปถ้าแล้วกับประพจน์ P นะครับ ตรงนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเรามีประพจน์ย่อยนะครับ หรือประพจน์เชิงประกอบ 2 ตัว ก็คือ P นะครับ แล้วก็ Q นำมาสร้างตารางค่าความจริงเลยนะครับ ก็จะมี P นะครับ กับ Q ทีนี้ในกรณีของประพจน์นะครับ ในการสร้างตารางค่าความจริง เวลามีประพจน์เชิงประกอบ 2 ประพจน์ เราก็รู้แล้วว่าจะมี 4 กรณีนะครับ นั่นก็คือ P เป็นจริง จริง แล้วก็เท็จ เท็จนะครับ Q ก็จะเป็นจริง เท็จ จริง เท็จ จากนั้นนะครับ เราก็ดำเนินการเหมือนกับตอนกรณีที่เราหาค่าความจริงนะครับ ก็คือเราหาในวงเล็บก่อน ก็คือ P หรือ Q นะครับ จากกรณีแรกเราก็ได้อะไรครับ จริงหรือจริงก็จะได้จริง ต่อมานะครับ จริงหรือเท็จก็จะได้จริง เท็จหรือจริงก็จะได้จริง เท็จหรือเท็จก็จะได้อะไรครับ ได้เท็จนะครับ จากนั้นนะครับ เราทำในวงเล็บเสร็จแล้ว เราก็ไปทำอันนี้ ก็จะเป็นประพจน์ของข้อนี้แล้ว ดูดีๆนะครับ เราจะนำคอลัมน์นี้นะครับ ไปท่าแล้วกับ P นะครับ บรรทัดแรกก็จะเป็นอะไรครับ จริง แล้วจริง ได้จริง ต่อมานะครับ ถ้าจริง แล้วจริง ได้จริง ถ้าจริง แล้วเท็จ ได้เท็จ ถ้าเท็จ แล้วเท็จ ได้จริง จากนั้นนะครับ เราก็ตีตารางให้สวยงามเนาะเราก็จะได้ตารางค่าความจริงออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีทั้งสิ้น 4 กรณีนะครับ ตรงนี้ ต่อมานะครับ มาดูที่ข้อที่ 2 นะครับ ข้อที่ 2 เขาก็ให้ว่าอะไรครับ วงเล็บแรกของเรานะครับ ก็จะเป็นนิเสธ P แล้ว Q ไปก็ต่อเมื่อกับวงเล็บที่ 2 นะครับ ก็คือ P หรือ Q นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าในข้อที่ 2 นี้ประพจน์เชิงเดี่ยวหรือประพจน์ย่อยเราก็จะมี 2 ประพจน์อยู่ก็คือ P แล้วก็ Q นะครับ เราก็ดำเนินการเหมือนเดิมนะครับ P Q ก็มี 4 กรณีเหมือนเดิมนะครับ จริง จริง เท็จ เท็จ นี่ก็เป็นจริง เท็จ จริง เท็จ จากนั้นนะครับเราก็หานิเสธ P ก่อนนะครับ นิเสธ P ของเราอันนี้เดิมเป็นจริงใช่ไหมครับ ก็จะกลายมาเป็นเท็จ นี้เดิมเป็นเท็จ ก็จะกลายมาเป็นจริง ต่อมานะครับ ครูจะหาค่าความจริงของวงเล็บนี้ ก็จะได้ว่านิเสธ P ถ้านิเสธ P นะครับ แล้ว Q นำก้อนนี้ไปท่าแล้วกับก้อนนี้นะครับ อันแรกก็จะเป็นอะไรครับ ถ้าเท็จแล้วจริงก็จะได้จริง ถ้าเท็จแล้วเท็จก็จะได้จริง ถ้าจริงแล้วจริงก็จะได้จริง สุดท้ายถ้าจริงแล้วเท็จก็จะได้เท็จ ต่อมานะครับ วงเล็บนี้นะครับ P หรือ Q อันนี้ก็น่าจะง่ายเนาะ เราก็จะได้ว่าอะไรครับ เดี๋ยวไปด้วยความรวดเร็วนิดนึงนะครับ จริงหรือจริงได้จริง จริงหรือเท็จได้จริง เท็จหรือจริงได้จริง เท็จหรือเท็จได้เท็จนะครับ สุดท้ายก็คือตัวโจทย์นั่นเองนะนั่นก็คือเราจะนำคอลัมน์นี้นะครับ มาเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อกับคอลัมน์นี้นะครับกรณีแรกนะครับ จริงก็ต่อเมื่อจริงได้จริง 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 เท็จก็ต่อเมื่อเท็จก็จะได้อะไรครับ ได้จริงเหมือนกัน สำหรับตรงนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าค่าความจริงเป็นจริงทุกกรณีเลย ซึ่งในกรณีนี้เราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสัจจนิรันดร์นะครับ แต่ว่าสัจจนิรันดร์เดี๋ยวเราจะเรียนในหัวข้อถัดไปนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ขอพูดถึงนะครับ จากนั้นเราก็มาตีตารางค่าความจริงของเราให้สวยงามนะครับ เหมือนกับครูผู้สอนนะครับนี่ก็จะเป็นตารางค่าความจริงที่เราได้จากประพจน์นี้นะครับ นักเรียนก็บันทึกลงสมุดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูข้อ 3 กัน สำหรับในข้อที่ 3 นี้นะครับ อันแรกนะครับ วงเล็บแรกถ้า P แล้ว R ไปและกับวงเล็บที่ 2 นะครับ Q หรือ R นักเรียนจะเห็นว่าในข้อที่ 3 นี้มันก็จะมีความยากขึ้นจากข้อที่ 1 ที่ 2 ที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าประพจน์เชิงเดี่ยวของเรามี 3 ประพจน์ ก็คือเนี่ยมี P มี R แล้วก็มี Q นะครับ ตรงนี้แสดงว่าจำนวนกรณีของเราก็น่าจะเป็นไงลูก เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ นั่นก็คือมีทั้งหมด 2 ยกกำลัง 3 เท่ากับ 8 กรณี ตารางของเราก็จะมี 8 แถวนั่นเอง เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ นี้ก็จะเป็น P ครูขอไล่ตามลำดับตัวอักษรเนาะ Q แล้วก็ R นะครับ เวลาใส่นะครับ นี่ก็เป็นจริง จริง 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 แล้วก็เท็จ 4 ตัวนะครับ ส่วน Q นะครับ ก็จริง จริง เท็จ เท็จ จริง จริง เท็จ เท็จ ส่วน R นะครับ ก็จะเป็นจริง เท็จ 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 ถ้าเราได้ไล่ได้แบบนี้ได้ เราก็จะสามารถเขียนค่าความจริงได้ครบทั้ง 8 กรณีโดยที่ไม่เกิดกรณีที่มันซ้ำกัน โอเคไหมครับ หรือตกหล่นนั่นเอง หาค่าความจริงทั้งหมดนะครับ ของประพจน์วงเล็บแรกนะครับ ถ้า P หรือ R ถ้า P หรือ R นะครับ เราใช้ 2 คอลัมน์นี้นะครับ อย่าสับสนนะ ตอนนี้เป็นคู่ของ P กับ R นี่ก็เป็นอะไรลูก ถ้าจริงแล้วจริงได้จริง ถ้าจริงแล้วเท็จได้เท็จ ถ้าจริงแล้วจริงได้จริง ถ้าจริงแล้วเท็จได้เท็จ ที่เหลือนักเรียนเห็นข้อสังเกตไหมครับ ข้างหน้าเป็นเท็จหมดเลย เชื่อมด้วยถ้าแล้วก็เป็นจริงแน่นอน ต่อมานะครับ ค่าความจริงของวงเล็บที่ 2 นะครับ Q หรือ R นี้เราก็จะใช้คอลัมน์คู่นี้นะครับ คู่นี้ นี้ก็จริงหรือจริงได้จริง จริงหรือเท็จได้จริง เท็จหรือจริงได้จริง เท็จหรือเท็จได้เท็จ จริงหรือจริงได้จริง จริงหรือเท็จก็ได้จริง เท็จหรือจริงได้จริง ต่อมานะครับ สุดท้ายเท็จหรือเท็จได้เท็จ แล้วในคอลัมน์สุดท้ายนี้นะครับ ก็จะเป็นการเอา 2 คอลัมน์นี้ มาเชื่อมด้วยและนั่นเอง ก็คือ 2 วงเล็บนี้เชื่อมด้วยและนะครับ นี่ก็วงเล็บแรกนะครับ ถ้า P แล้ว R ไปและกับวงเล็บที่2นะครับ Q หรือ R ไว้เดี๋ยวเขียนอันนี้นิดนึงให้หรือมันแตกต่างกับ R หน่อย นะ นี่นะครับ จริงและจริงได้จริง เท็จและจริงได้เท็จ จริงและจริงได้จริง เท็จและเท็จได้เท็จ จริงและจริงได้จริง นี่ก็จริงและจริง จริงและจริง และสุดท้ายก็จริงและเท็จได้เท็จนะครับ นี่เราก็จะสามารถสร้างตารางค่าความจริงของประพจน์ในข้อนี้ได้แล้ว เราก็เหมือนเดิมนะครับ ลากเส้นตารางให้สวยงาม ก็จะเห็นว่ามีทั้งหมด 8 กรณีนะครับ อย่างกรณีนี้ก็เป็นไงลูก นะ นี่ก็ทั้ง 3 ประพจน์เป็นจริงหมดเลย ก็ได้ค่าความจริงสุดท้ายเป็นจริง หรือกรณีนี้ P เป็นจริง Q กับ R เป็นเท็จ ก็จะพบว่าค่าความจริงสุดท้ายเป็นเท็จ อันนี้ก็คือเป็นการอ่านตารางค่าความจริงนะครับ ต่อมา ข้อถัดมานะครับ ข้อที่ 4 นะครับ นักเรียนก็จะสังเกตเห็นว่ามี 3 ประพจน์เหมือนกับข้อ 3 เลยเนาะ P Q แล้วก็ R นะครับ มาเริ่มกันเลยเนาะ ก็จะมี P Q แล้วก็ R ใส่เหมือนเดิมนะครับ P ก็เป็นจริง 4 กรณี เท็จ 4 กรณี ต่อมานะ Q ก็ ทีละ 2 กรณีนะครับ จริงจริงเท็จเท็จ จริงจริงเท็จเท็จ ส่วน R ก็ 1 กรณี 1 ทีละ 1 เลย จริงเท็จ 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 สุดท้ายนะครับ เราก็จะหาวงเล็บแรกนี้ แต่ว่าเราต้องหานิเสธ P ก่อนนะครับ นี่ก็เป็นเท็จ 4 ตัวเลยเนาะ แล้วก็เป็นจริงอีก 4 ตัว ต่อมานะครับ ครูก็ ตรงนี้ก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะลูก เราอาจจะหานิเสธ Q ก่อนก็ได้ หรือเราจะไปหาวงเล็บนี้ก่อนก็ได้ โอเคไหมครับ แต่ในที่นี้เราอาจจะเอาประพจน์ที่มันสั้นๆอยู่ด้วยกันก่อน ดังนั้นครูก็ จะหานิเสธ Q ก่อน นิเสธ Q ก็เป็นอะไรครับ เท็จ เท็จ จริง จริง เท็จ เท็จ จริง จริง ต่อมานะครับ เราจะมาดูที่วงเล็บแรกนะครับ ถ้านิเสธ P แล้ว Q ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ว่าอะไรครับเดี๋ยวเราดูซิเราใช้คอลัมน์ไหน เราจะใช้คอลัมน์นี้นะครับ ไปถ้าแล้วกับคอลัมน์นี้ แรกนะครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่านี้น่าจะเป็นอะไรหมดเลยครับ เป็นจริงหมดเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวหน้ามันเป็นเท็จแล้วเชื่อมด้วยถ้าแล้ว ต่อมานะครับ ถ้าจริงแล้วจริงได้จริง ถ้าจริงแล้วจริงได้จริง ถ้าจริงแล้วเท็จได้เท็จ ถ้าจริงแล้วเท็จได้เท็จ ต่อมานะครับ วงเล็บนี้นะครับ ถ้า R แล้ว นิเสธ Q ก็คือ ตัวนี้ คอลัมน์นี้ไปถ้าแล้วกับคอลัมน์นี้นะครับ ถ้าจริงแล้วเท็จได้ เท็จ ถ้าเท็จแล้วเท็จได้จริง ถ้าจริงแล้วจริงได้จริง ถ้าเท็จแล้วจริง ได้ จริง ถ้าจริงแล้วเท็จได้เท็จ ถ้าเท็จแล้วเท็จได้จริง ถ้าจริงแล้วจริงได้จริง ถ้าเท็จแล้วจริงได้จริง ต่อมานะครับ สุดท้ายแล้วตัวโจทย์ ตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่าที่ครูอาจจะเขียนไม่พอ ดังนั้นครูขอทดอันนี้เอาไว้ อันนี้ก็คือแถวคอลัมน์ที่ 1 คอลัมน์ที่ 2 คอลัมน์ที่ 3 คอลัมน์ที่ 4 คอลัมน์ที่ 5 คอลัมน์ที่ 6 คอลัมน์ที่ 7 นะครับ นี้ก็จะเป็นการนำ คอลัมน์ที่ 6 นะครับ มาเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อ กับคอลัมน์ที่ 7 นี้นะครับ ก็คือ 2 คอลัมน์นี้นั่นเอง เราก็จะได้ว่าอะไรครับ จริงก็ต่อเมื่อเท็จ เท็จ จริงก็ต่อเมื่อจริง จริง จริงก็ต่อเมื่อจริง จริง จริงก็ต่อเมื่อจริง จริง จริงก็ต่อเมื่อเท็จ เท็จ จริงก็ต่อเมื่อจริง จริง เท็จก็ต่อเมื่อจริง เท็จ เท็จก็ต่อเมื่อจริงก็ได้เท็จนะครับ เราก็ได้ครบทุกกรณีแล้ว ก็ เขียนตาราง ลากเส้นตารางนะครับ เริ่มลากเส้นตารางก็ แล้วเราก็จะได้ ตารางค่าความจริงก็มีทั้งสิ้น 8 แถวนะครับ ลองฝึกการอ่านดูตารางดูนิดนึงนะครับอย่างกรณีนี้ ทั้ง 3 ประพจน์เป็นเท็จ ก็จะส่งผลให้ค่าความจริงสุดท้ายก็คือเป็นเท็จ หรือกรณีนี้ P เป็นจริง Q เป็นเท็จ R เป็นเท็จ ก็ส่งผลต่อค่าความจริงสุดท้ายก็คือเป็นจริงนี่นะครับ นี่ก็คือการอ่านตารางค่าความจริงที่เกิดขึ้นนะครับ